สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการธรรมะ จบแล้วชมรายการกระจก 6 ด้าน ต่อด้วยรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์และรายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านผู้ชมสามารถเลือกเปิดปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
การอุทิศบุญกุศล หากไม่กล่าวชื่อผู้วายชน นึกถึงหน้าอย่างเดียวเขาจะได้รับบุญไหมอันนี้เป็นคำถามของญาติโยม ที่เกิดความสงสัยแล้วถามมา ที่จริงแล้วเราก็ ทำกันอยู่ประจำแล้วนะ สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรแก่กันและกันเลย อย่ามีเวรแก่กันและกันเลยนะ แล้วก็ สุขิตาโหนตุยาตโยขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นั่นเป็นการทำใจที่กว้างขวางที่สุดให้สัตว์ทุกชีวิต ในสากลโลก ซึ่งอันนั้นก็เป็นกว้างไป คำถามว่าอยากจะทำบุญให้ ใครคนหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้ นึกถึงหน้าแล้วก็ ทำอุทิศบุญให้ได้ไหม ก็ได้นะแต่ว่าเรานึกถึงหน้าเห็นหน้าปั๊บก็เรา แบ่งบุญนี้ให้คนนี้แหละด้วย แต่ไม่ควรจะเฉพาะเจาะจง เฉพาะคนนั้น ให้คนอื่นแล้วก็แบ่งบุญให้คนนี้ด้วยหรือขอทำบุญให้ท่านผู้นี้ แล้วก็แบ่งบุญให้นั่นให้ผู้อื่นด้วย มันถึงจะดีกว่า จิตใจเป็นกว้างขึ้นนะ ชื่อจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก ชื่อจนเป็นเพียงสมมุติ เพราะสมมุติเพื่อให้เรียกชื่อนะ เรียกพี่หมวยน้องหมวยพี่ อะไรก็แล้วแต่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะเกิดมาจากครรภ์มารดาไม่มีชื่อหรอก พ่อแม่มาสมมุติชื่อให้ เราพอเปลี่ยนพอมีชื่อแล้ว เราไม่ชอบเราอาจจะไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เรื่องมันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนอยู่แล้ว แต่หน้านะไม่เปลี่ยนหน้าก็พอนึกได้เรานึกถึงหน้า เราก็ทำบุญอุทิศให้ผู้นั้นได้อยู่นะ ถึงเขาจะตายไปนาน เหมือน เปรตทั้งหลาย ที่เคยทำบาปไป ทำบาปไปนานแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต แต่เขารู้ว่านี่คือญาติของเขา วันหนึ่งเขามาขอบุญ มาปรากฏให้เห็นรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว บางทีก็มาส่งเสียงร้องไห้โหยหวนครวญคราง เราก็เข้าใจกันว่าผีมาหลอก ที่จริงเขามาปรากฏให้เห็นไม่ใช่ตั้งใจจะหลอก แต่ตั้งใจมาขอส่วนบุญ เรา ถึงจะไม่รู้จักเปรตเหล่านั้น แล้วดูหน้าตาเปรตเหล่านั้นก็ ดูกี่ครั้งก็ไม่รู้จักว่าเปรตนี้คือใครอ่ะ แต่ถ้าเราทำบุญให้ไป เขาก็ได้รับบุญ แล้วเขาจะไม่มาหลอกอีกไม่มาร้องไห้โหยหวนครวญครางให้เราได้ยินอีก นี่คือ ลักษณะการทำบุญอุทิศในพระพุทธศาสนา แม้ญาติโกโหติกาหรือเพื่อนรักของเรา ตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือสมัยวัยรุ่นตกมาถึงปัจจุบัน เรานึกถึงเขาแหละแต่ว่า มันนึกชื่อไม่ออกก็ทำบุญให้ก็ได้พอเรานึกถึงเขา เขาก็จะนึกถึงเรา บางทีเขานึกถึงเรามานานแล้วแต่เราไม่ได้นึกถึงเขานะ ก็ทำบุญอุทิศให้ไป ก็ได้ ทำให้มันเป็นบุญ บุญก็จะเป็น ส่วนที่ช่วยเหลือให้เขา ถ้าลำบากอยู่ ทุกข์ยากอยู่ ก็อาจจะลำบากน้อย หรือถ้ามันลำบากน้อยอยู่แล้ว ก็จะ หมดความลำบากนั้น แล้วก็จะมีความสุขใจ เคยมีตัวอย่างหลายหลายตัวอย่างนั่นนี่ ว่าที่ บางทีเราก็เรียกกันว่าผีมาหลอกมาหลอน บางทีก็เป็นเปรตมาหลอกมาหลอน เราเรียกว่าหลอกหลอนทั้งนั้นแหละ แต่ที่จริงแล้วเขาไม่ได้มาหลอกหลอนหรอก เขามาปรากฏกายให้เห็นเพื่อ ขอส่วนบุญ เขาเล็งเห็นแล้วว่าเรานี่แหละจะมีน้ำจิตน้ำใจ ทำบุญให้เขาได้ ถ้าไปปรากฏที่คนอื่นก็อาจจะไปหาหมอผีขับไล่ไสส่งไปอีก แต่มาหาคนที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล เขาก็จะ ได้รับบุญกุศลที่เราให้นั้นเรียกว่า ทำบุญอุทิศให้โดยตรงสำหรับคนนี้ถึงเราจะไม่รู้จักชื่อเขา เราก็แบ่งบุญนั้นให้เขาเขาก็รับได้ หรือเราจำหน้าไม่ได้ ว่าเป็นใคร เราทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ที่มาปรากฏนั่นแหละ เขาก็ได้รับบุญ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเรื่องเก่ามากเก่านานๆจนคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจ ถ้าคิดว่าทำบุญได้แล้วมันจะได้อะไร อยู่คนละโลกคนละมิติกันแล้วมันจะได้อะไร บางคน ปฏิเสธหนักไปกว่านั้นโอ้ยตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนตายแล้วก็จบกันอย่างนั้น อันนี้แหละทำให้ญาติที่ตายไปแล้วหมดหวังเลย ไม่มีโอกาสจะได้บุญจากท่านเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้มีปัญญาเลิศที่สุดในโลก แล้วก็ ทรงค้นหา ตรัสรู้มันเราเรียกว่าได้ความรู้มาจากการวิจัย พระองค์ทำงานวิจัยมาแล้ว แล้วงานคือธรรมะวินัยของพระองค์นั้น เป็นงานวิจัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก เป็นงานวิจัยชิ้นแรกที่ ไม่มีศาสตร์ไหนมาลบเลือนได้ จะเป็นโหราศาสตร์วิทยาศาสตร์นิติศาสตร์ สังคมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ลบล้าง ธรรมศาสตร์ของพระพุทธเจ้าไม่ได้ พระองค์ทรงค้นถึงที่สุดแล้วจริงๆ เป็น ultimate reality นะ เป็น ultimate truth เพราะฉะนั้นเรา ถ้ายังไม่เชื่อก็ลองหาเหตุผลมาเชื่อหน่อย แล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดนี่มันมีแน่ การทำสร้างกรรมไว้แล้วเนี่ย มันมีแน่กรรมนั้นสามอย่างนะมีสามอย่าง หนึ่งกุศลกรรมสองอกุศลกรรม สามอัพยากตกรรม กุศลกรรมคือสิ่งที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนให้ทำไว้เยอะๆอกุศลธรรมอกุศลกรรมก็คือกรรมบาปกรรมชั่ว ก็ให้ละให้เว้นให้ห่างไกล ส่วนอัพยากตกรรม คือกรรมที่บอกไม่ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นบุญหรือเป็นบาปคือมันกลางๆอยู่ ตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับเราเดินไปบนท้องถนน มันมีมดมาคลานอยู่ตัวหนึ่งเราก็ไม่ได้เห็น และเหยียบมันตาย เราก็ไม่ได้เจตนาที่จะเหยียบให้มดตายแต่มดนั้นมันก็ตายเพราะการเหยียบของเรา ถามว่าสิ่งนี้จะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ตอบได้ว่าเป็นอัพยากตะ ไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศล เพราะเราไม่มีเจตนาที่จะทำการที่เราทำบุญอุทิศให้นั้นเป็นเรื่องของเจตนาของเรา แต่เจตนาให้บุญให้กุศลแก่ผู้อื่นนะ ไม่ใช่ว่าให้ได้เฉพาะคนที่ล่วงลับไปแล้วนะ คนที่มีชีวิตอยู่เราก็ทำบุญทำกุศลให้ได้ การทำกุศลให้แก่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นดีเพราะคนเหล่านั้นเขาไม่สามารถที่จะไปสร้างบุญกุศลได้ เขาไม่มีโอกาสที่จะประกอบคุณงามความดีได้ต้องอาศัยบุญที่เราให้ไป นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทุกอย่างนะ เห็นหน้าไม่เห็นหน้าก็เห็นรู้ชื่อไม่รู้ชื่อก็ทำบุญให้ได้ ก็ขอให้ตั้งใจทำบุญ อุทิศให้เป็นประจำทุกวันทุกวัน ทำบุญตักบาตรแล้วก็ อุทิศให้ก็ได้นะ สำเร็จผลแน่นอน สวัสดี
รายการต่อไปนี้